120 บาทค่ะ
120เมนูใหม่นะครับ นี่นะเมี่ยงปลากระพงไปแล้วนะ <laughs> วันนี้มา เมนูใหม่นะครับ นี่นะเมี่ยงปลากระพงไปแล้วนะครับ
จ้าพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มี2เมนูใหม่นะ มีเมี่ยงปลากระพงแล้วก็นี่ครับยำกระท้อนมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะได้ ชิมยำ
นาพี่นาวกินของพี่แนนลูก
ใหม่2 อย่างนี้หรือเปล่านะ
จ้า ของพี่เฟรน170พี่แนน190 บาท ใส่ไปเลยเหรอคะคุณเฟรน ได้จ้ะคุณเฟรน ลูกไม่ต้องซื้อค่ะ แล้วลูกดูว่าพี่กันคอยนะลูกนะ
นี่ ปลากระพงนะโอ้โหน่ากินมากเลยครับ
เฟรนหนูแถมให้ถุง ค่ะ
เอามายั่วๆนี่แล้วก็
เดี๋ยวก็เอาเข้าตู้ นะเก็บพี่ตันก่อน
ก้ามปูปลาหมึกนะครับ นี่นะแบบ
เดี๋ยวนะหนูจะเอาเข้าตู้
นี่เจ๊เล็กเอาเข้าตู้ก่อนนะครับ
ค่ะ เออ
เก็บแล้วนะเดี๋ยวมาดูหน้าตู้ก่อน
แล้วเก็บพี่ตันอันนี้คุณเฟรนนะ พี่เกด
โอ้โหวันนี้หอยแมลงภู่นี่นะครับแบบ size big size big
เดี๋ยวก่อน นะคะ คุณเฟรนโชคดีค่ะ อือฮึ โทษทีนะคะ บ้านพี่เกดที่เพิ่มได้แล้วค่ะ
อันนี้ลูกค้าเอาเพิ่มนะครับ
จ้า เดี๋ยวลูกค้า ของพี่สั่งอะไรไปยังคะ อ๋อได้ค่ะของบ้านพี่เกดที่เพิ่ม120 บาทจ้ะ ดูก่อนนะคะ สมบัติเยอะ
<laughs> นี่นะตอนนี้วัตถุดิบมา
จ้ะเยอะมาก
เยอะมากนะครับ เมนูนี้แบบหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มาเพิ่มนะฮะ เอาใจลูกค้า
ค่ะ120ทานกันเยอะค่ะเอาประกอบที่น้องแถมถุงมาแล้ว มายิบประกอบให้พี่ถุง ได้ คุณเปิ้ลแป๊บนะคะ กระท้อนเพิ่งออกมา2 วันเองพี่เอก
กระท้อนเพิ่งมา2 วันนะครับ
จ้า
6 โมง
อือฮะ
นานไหมคะ
จ้า พี่ค่ะมีเพียง4 ใบเอง10 นาทีก็เสร็จแล้วจ้า เน้นเปรี้ยวไม่ผัด เผ็ดพอดี มะม่วงข้าวโพด น่ะคุณน้ำผึ้งอยู่ที่ไหนลูก
ลูกค้าประจำแม่ทำได้เลยรถอยู่ข้างหน้าร้าน
คุณน้ำผึ้งไปเดินอยู่ใช่ไหมลูก จ้าจ้าแม่รับทราบเลยลูกจ๋า
ตำผลไม้กับตำปูปลาร้า
แล้วของลูกลอยกุ้งแห้งกระถั่วไหมคะไปไหนลอยกุ้งแห้งกระถั่วไหมคะจ้ะ อันนี้เด็กทานพี่เอก
อันนี้เด็กทานนะครับเผ็ดน้อย
ปกติขาย100คิดเด็ก90 บาทค่ะ
นี่90 บาทนะครับอันนี้ของเด็กนะ 90 บาท
จ้าแป๊บนะคะ
นะครับ
จะได้เอาลูก แป๊บนะคะ เดี๋ยวรถลง ไม่พอ อ๋อคุณน้ำนี่น้องน้ำผึ้งโอเค จ้า
เป็นหุ่นยัง
นี่แหละค่ะจบอันนี้1 นาทีทำเลยค่ะ เบนลูกอยู่ไหนสั่งปลาน้อยหนาไปแล้วจ้า
หืม นั่งรอก่อน
โอ้ยมันคือโดน
อื้อหือ
คนถ่ายนะตามไม่ทันหนูหรอก
<laughs>
นาแซลมอนไข่แดง140แล้วก็หมึกล้า120 260 ของพี่ผู้ชายยืนหน้าหมามีอะลูก260
แซลมอนไข่แดงนะ
บาทลูก
แม่พี่ชายเขานั่งรอพี่ชายเดิน
ได้จ้ะลูก อ๋อแม่นึกว่าพี่ชายขับรถไปเที่ยวไหน อ่า นาฝักมือเรียกพี่ชายมาเลย
พี่ชาย
คนถ่ายไหม พี่ป้าคนถ่ายตามไม่ทัน ไม่ได้แกล้งหรอกเราถนัดอะไรเราก็ไป
นี่อันนี้เป็นแซลมอนไข่แดงนะครับนี่เขาเมื่อกี้เป็นหมึกนะ
จ้า จ้า พี่ชายเชื่อไหมหนูเข้าใจว่าพี่ชายไปขับรถเที่ยว
ไปมาแล้ว
โอ้ลมแรงนะลมแบบเย็นสบายเลยวันนี้
จ้า 120 บาทค่ะ
120 บาทนะครับปลาหมึกโอ้โห นี่นะ
ไม่ต้องเยอะมากนะ
อันนี้140 บาท
อันนี้140 บาทนะครับนี่ครกนี้นะ140 บาท นี่แซลมอนไข่แดง
แป๊บนึงค่ะ
<laughs>
ทานน้ำอะไรไม่รู้
นาลูกดูแลลูกจ๋าดูแลน้องดีจังขอบพระคุณค่ะ
ป้าได้นะ น้องไปหาหมอแล้วผ้าห่มมานะลูก
น้องเหลานะ
ไม่ต้องใส่พริกเผาก็ได้ค่ะธรรมดา
ได้เผ็ดปกตินะอันเนี้ย เดี๋ยวนะเอาผลไม้ไม่พริกก่อน เพราะอุตส่าห์ล้างโต๊ะ
อันนี้ไม่พริกนะครับ
ใช่จ้ะ
นี่ล้างครกเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวนั่งดีๆอะไรออกมา
<laughs>
มานี่
ค่ะ
ไม่ต้องเอาไปเยอะเด็กกิน
ได้จ้า
ดูบ้านได้ค่ะ น้ำเปล่าน้ำโค้กไม่ทานนะคะ ต้องลงอีกจ้า
อุ้ยกระเด็น
น้ำเปล่าน้ำโค้กก็ต้องลงอีกนะจ๊ะ
นาอ๋อเป็นครูใส่กับแม่
น้อง
อากาศ
เดี๋ยวหมามันงับ
ดูก่อนนะคะ
เสร็จแล้วของหนูอะ
นี่อันนี้แบบ ผลไม้ไม่พริกนะ
จ้า
ของเด็กเลยนะครับ
ของตัวเล็ก
ของตัวเล็กนะ
จ้า
นี่
กุ้งแห้งกระถั่วค่ะ
อ่าใส่ ใส่ไปแล้วลูก
ได้ อ่ะแบมือสิลูกลูกแบมือ
ไม่ใช่มันคือมันแก้ว
เร็วนะเล็กจะให้ลูก
<laughs>
ไงอะ
ชิม
เขาคิดว่ามะนาว
อ๋อ
อ๋อ
ใส่เปรี้ยว
ส <laughs>
แหม จ้าจ้า หมึกไข่กระปูม้าสด เอาสดหรือสุกได้สิจ๊ะ ก็เห็นปูม้าเฉยๆก็เลยไม่ทราบ ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่ปูม้าสุกนะครับ
ม้าสุกกับหมึกไข่
ปูม้าสุกหมึกไข่
จ้า
ครกนี้นะ
อันของน้องอะหนูคิด30 บาท แล้วก็ อันของ อะไรนะ พี่น้ำผึ้งอันนี้คิดเป็น130พอ โอเค160 บาท ไหนครูทรายอ่ะ อ๋อโอเคร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งพิเศษก็ทำไป150นะ แล้วก็ตำซั่วกุ้งหลายยำเลยหรือแยกน้ำนะคะ ได้ค่ะ ร้อนพี่
นี่อันนี้ใส่กระท้อนด้วยนะ
จะ ค้าขายเรา ต้องคิดราคาแรงเกินหรอก ลูกค้ามีหัวจิตหัวใจ
นี่นะ
กุ้งแห้งกระถั่วได้ไหมคะ จ้ะ
เมนูนี้นะครับกระท้อน ปู
กระท้อนหมึกไข่ปูม้าสุกค่ะ
หมึก หมึกไข่ปูม้าสุกนะครับ <laughs> อันนี้เมนูนี้เจ๊เล็กคิดเท่าไหร่ครับ เมนูนี้
คิด 130 จ้ะ
130 บาทนะครับ
ขออนุญาตดูดน้ำแป๊บ <laughs> อันนี้ของครูทรายนะคะ อ้อ อ้อ พี่สายรู้จักหนูน้อยไปนะ หนูจะให้พี่สายหมดเนี่ยหนูคนดีที่ไหนอะ รักหนูไหมนะ
ชื่ออะไรนะคะ
จ้าจ้า เดี๋ยวจะต่อเนี่ยนะคะเดี๋ยวขอจบคุณครูทรายแป๊บนะคะ คุณครูทรายนะปิดแมสยืน น้ำลายยายไหลย้อยหลายรอบ น้ำลายยายไหลย้อยพี่เอกดูนะคะกระมังนี้ของคุณครูทรายหมดเลย
ครับ ฮะหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห <laughs>
เดี๋ยวจะต่อแล้วนะคะน้อยหนาดูถุงมือให้แม่หน่อยดู ถุงมือยายไหลย้อยเหมือนกันเนี่ยลูก
อันนี้เป็นยำปูจืดนะครับ
จ้าปูแป้นพี่เอก
ปูแป้นปูแป้นอ๋อปูแป้น
เนี่ยที่ไม่ค่อยมี
<laughs> นี่นะนี่ของเขาเรียกอะไรนะของหากินยากนะ
มันไม่ค่อยมีมันมีเป็นหน้าหน้า
นี่นะครับอ๋อมันจะมีเป็นช่วงๆเป็นหน้าๆของมันเองนะ
จ้า
นี่นะครับ ปูแป้นนะ
เอาไว้นั่นแหละลูกเดี๋ยวแม่จะหั่นได้จังหวะแม่ไปทำเอง นี่ขนาดหนูซื้อสดมาหนูเอามา ไอ้เนี่ย ดองกับเกลือเม็ดหน่อยนะครูชาย
ได้เก็บอะไร
นี่นะครับอันนี้เจ๊เล็กให้หมดกำมังเลย
ให้หมด ขายของ ไม่เอาแล้วค่ะซื้อมันทีโลครึ่งโล ขายค่อยๆเก็บไว้ขายเป็นปีทำไม่เป็นนะคะ
<laughs> นี่นะครับ
กิน
ปูแป้นหมดยัง
ไม่มีค่ะให้ครูทรายไปหมดแล้ว
พี่สายคนเดียวพี่สายใช่ไหมไหนไม่กินตัว
ลูกให้แม่เก็บกระท้อนไม่เฉยๆแม่ก็ไม่รู้ว่าให้เก็บปูแป้นด้วย
ไม่เป็นไรกินปูมา
<laughs>
ของบ้านเราเยอะแยะลูกกินเมื่อไหร่ก็กินได้ จ๋าพี่เตยเนี่ยมีแค่นี้แป๊บเดียวแหละลูกเจ้าละครกเองลูก พอดีหรือแซ่บคะแซ่บค่ะ
นี่ลูกค้าเอาแซบเลยนะครับ
แป๊บนะคะ
ของใครนะ อ๋อโอเค
มีลูกจ๋า
เอา ได้ หอยแมงภู่
ได้
ข้าวโพดอย่างเดียว
ได้ ลาไม่ลาลูก จ้ะ ได้ค่ะลูก แมงผู้กั้งข้าวโพดล้าเผ็ดน้อย
อื้อหือ นี่ตอนนี้เจ๊เล็กให้หมดกระมังเลยนะครับครกนี้
ค่ะ เนี่ยพี่ชาย โอ้ สักครู่นะคะ
เพิ่มหรือว่าอันเมื่อกี้คะ
ปกติอะถุงละ100ลูกค้าถุงละพิเศษก็ทำ150แต่เยอะมาก
อ๋อเดี๋ยวนะสองถุงนี้150
ถุงละ 150
อ๋อถุงละ150 นะ <laughs> พิเศษพิเศษ
พิเศษเยอะแยะพี่นิวอยู่นี่
นี่
หนูยังรู้เลยลูกหนูหาอะไรนะหัวใจมันบอก
<laughs>
ถ้าโดนคนละโทรศัพท์นี่นะ ตรงนี้เลยนะ
แม่เพิ่มมะม่วงกุ้งสุกนะอ่านดีๆเห็นไหมคะ
ค่ะลูก
ที่หนาไม่เรียกสียาได้ไหม
เดี๋ยวแม่อ่านไม่ออกแม่ก็เรียก
อันนั้นไม่ล้าอันนี้ล้า ได้ แยกถุง
อ่าฮะ
ยำสีเดียว
ร้านมีถั่วฝักยาวค่ะ ไม่มีอะไรยาก
ไม่นะตอนไม่
ไหนอะ ตามไม่กินเรา ในคลิปได้ยินหมดแล้ว
ครับ <laughs>
จะไปแอบกินคนเดียว
อ๋อจะไปแอบกินปูแป้นคนเดียวนะ
จ้า กลัวเพื่อนได้ยิน
<laughs>
มันเพิ่งมีมาวันนี้ค่ะ โอ้น่ากิน วันนี้ มีเวลา ก็ผ่าหลังกุ้งด้วย แป๊บนะคะ ตำซั่วกุ้งปลาร้าค่ะพี่เอก
ตำซั่วกุ้งปลาร้านะครับ นี่นะ นี่เอามายั่วๆอีกแล้วนะแบบ ตำซั่วกุ้งปลาร้านะครับ
เจ้าตัวแรกแล้วแม่ให้ลูกคิดเงิน หมึกไข่กะม้าสุกนี่แหละคิดไป160 บาทพอแล้วก็ยำ2 ถุงนั้น300 บาทลูก แล้วก็มีตำกุ้งสดปลาตัวลูกคิดเงินเลยนะลูกจ๋า นี่หนูจะขายหมดเป็นอย่างๆแล้วนะยังไม่หมดนะ
นี่จะหมดแล้วนะครับตอนนี้หมดเป็นอย่างๆแล้วตอนนี้หมึกไข่หมดแล้วแล้วก็ปูแป้นหมดแล้ว
อันนี้หมึกไข่หมดแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ขายแถมแถมเดี๋ยวก็หมด
<laughs>
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโทษนะ
นี่ ครับ อืม น้ำลายสอเลยเจอเมนูนี้เข้าไป
นี่ที่มือหนูไม่คิดลูกค้าไป160 บาท
นี่นะ160 บาทนะครับ
ขอเติมน้ำยำให้ลูกค้านิด เดี๋ยวก็คุณนัชชานะคะ
นี่อันนี้เติมน้ำยำเพิ่มนะเพราะว่ามันยัง ไม่ชุ่มฉ่ำไม่ชุ่มฉ่ำ
ใส่หนูใส่ของให้ลูกค้าไปเยอะ
ใส่เยอะนะ นี่คือเจ๊เล็กให้หมึกไข่หมดเลยนะครับ
ไข่2 ตัวปูม้าตัวค่ะแต่จะเอาลูกค้าแค่160พอ
สองตัว นี่ 160 บาทนะครับ
ลูกค้าทานตั้งแต่ยังไม่มีชื่อติดตลาด
นี่นะครับเป็นลูกค้าเก่าเลยนะ
แต่ไม่แก่
แต่ยังไม่แก่ <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
นะคะ
Channel ด้วย
ของลูกนะ
นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าน้องอยู่